แขก VIP แกะตีเนียนเดินเข้าโรงแรมทำพนักงานเหวอทั้งแถบ ทางเว็บไซต์ UPI ได้รายงานว่ามีแกะตัวหนึ่งเข้ามาที่โรงแรม สร้างความประหลาดใจให้กับพนักงานเป็นอย่างมาก จึงต้องอัดคลิปวิดีโอไว้ โดยในคลิปจะเห็นว่าพนักงานได้เดินรอบๆโรงแรม แล้วบังเอิญพบเจอกับแกะตัวหนึ่ง ซึ่งเจ้าแกะตัวนั้นยืนอยู่บริเวณด้านหน้าลิฟต์ ท่าทีของเจ้าแกะยืนรอลิฟต์อย่างใจจดใจจ่อ ราวกับว่าจะขึ้นไปยังห้องพักอย่างนั้น เมื่อเจ้าแกะเห็นว่ากำลังมีคนเดินเข้ามา ก็หันหน้ามามองทันที พร้อมทำสีหน้าเวอใส่ จากที่ต้องตกใจกลับกลายเป็นโมเมนต์สุดน่ารัก พวกเขาจึงตัดสินใจได้โพสต์วิดีโอนี้ ลงบน Facebook เพจของโรงแรม ซึ่งสีหน้าของเจ้าแกะตัวนี้สามารถเรียกเสียงฮาและความเอ็นดูจากผู้ชมได้มากเลยทีเดียว ซึ่งทางโรงแรมได้แจ้งว่าเจ้าแกะตัวนี้หลุดมาจากทุ่งข้างๆ มันเดินเข้ามาทางประตูอัตโนมัติ และเดินมาหยุดตรงหน้าลิฟต์สำหรับใครที่กังวลว่าอาจจะเกิดอันตรายกับแกะตัวนี้ ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะตอนนี้ทางโรงแรมได้ทำการส่งคืนเจ้าของอย่างปลอดภัยแล้ว
Oh my God.